สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่าน ดิฉัน ดอกเตอร์เบญจวรรณ เพิ่มพูน วันนี้ ของทั่วโลกอยู่ในช่วงของเดือนธันวาคม เดือนธันวาคมเป็นเดือน ที่หลายคนทั่วโลก รอคอย เพราะอะไร และทำไม สืบเนื่องจากพอเริ่มต้นวันที่หนึ่งธันวาคม ชาวโลกต่างก็ตื่นเต้นยินดี เกือบทุกบ้าน จะตกแต่งประดับไฟหลากสีดวงเล็กดวงน้อย ไว้หน้าบ้าน อย่างระยิบระยับ ปลุกความรู้สึกให้ตื่นตาตื่นใจ และบางครอบครัวมีการจัดตกแต่งภายในบ้าน มีต้นไม้คริสต์มาสประดับตกแต่งด้วยไฟระยิบระยับ พร้อมด้วยห่อและกล่องของฝันมากมายวางไว้ใต้ต้นคริสต์มาส ส่วนสมาชิกที่เป็นเด็กต่างก็ตื่นเต้นอยากรู้ตัวเองจะได้ของฝันชิ้นไหนใต้ต้นคริสต์มาสนั้น หันมามองทางด้านห้างร้านธุรกิจต่างก็จัดตกแต่งกันอย่างตะการตาด้วยไฟระยิบระยับ โดยเฉพาะจุดใจกลางถนนแหล่งธุรกิจของแต่ละเมืองแต่ละประเทศ ส่งผลทำให้จิตใจผู้คนทั่วโลกร่าเริงแจ่มใสเป็นบรรยากาศสดใสทั่วโลก ซึ่งเราจะพบเห็นและสัมผัสได้ในช่วงปีที่ผ่านๆมา แต่สำหรับปีนี้ ปี สองพันยี่สิบ เดือนธันวาคม ชาวโลกจิตใจอาจจะมีความกังวลผสมความกลัว เนื่องจากเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ได้ออกฤทธิ์แพร่ระบาดอีกระลอก หลายประเทศหลายเมืองกำลังเผชิญกับการท้าทายต่อสู้กับภัยมืดนี้ ที่เราไม่รู้อยู่ที่ไหน อยู่กับใคร สิ่งที่มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ทำได้คือ รักตัวเอง ระมัดระวังด้วยการป้องกันตัวเอง สวมหน้ากากเสมอ เวลาต้องออกจากบ้าน หรือมีคนมาน็อกน็อกประตูหน้าบ้านเรา สำหรับประเทศไทย ซึ่งดิฉันไม่อาจเห็นด้วยตาเปล่า ได้แต่ติดตามข่าวสาร ด้วยความคิดถึงและห่วงใย ต่อทุกสถานการณ์ขณะนี้ พอหลับตานึกภาพในอดีต เห็นตามถนนราชดำเนิน แน่นอน สวยงามตะการตา ด้วยดวงไฟหลากสี เนื่องจากวันที่ห้าเดือนธันวาคม เป็นวันพ่อแห่งชาติ ถนนสีลมตามห้างร้าน ตึกสูงใหญ่ ต่างก็ประดับตกแต่งไฟ ต้อนรับเดือนธันวาคม กันทั้งเดือน เพราะหลังจากวันพ่อของไทยแล้ว วันสำคัญอีกวันของชาวโลก คือวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม วันคริสต์มาส เพื่อเฉลิมฉลองพระเจ้า พระผู้ไถ่บาป ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ คือพระเยซูคริสต์ และความยินดีนี้ยังคงต่อเนื่อง ต้อนรับวันปีใหม่ในเดือนมกราคมด้วยชัยโย พี่น้องจะเห็นภาพสิ่งดีที่เกิดขึ้น มักจะตามมาด้วย สิ่งที่ไม่พึงปรารถนา วิ่งเข้ามาหาเรา บางครั้งเราก็หลบและหลีกหนีได้ แต่หลายครั้งเหตุการณ์ร้ายๆนั้น เราไม่อาจหลบหรือหนีจากไปได้ เราต้องยอมรับและอยู่เผชิญกับมันให้ได้ เช่นเดียวกับเดือนธันวาคมปีนี้ สองพันยี่สิบ เดือนธันวาคม สมควรจะเป็นเดือนแห่งการชื่นชม ยินดี ร่าเริง สนุกสนาน แต่ชาวโลกต้องเผชิญกับเชื้อโรคโควิด สิบเก้า รอบสอง ที่อยู่รอบๆตัวเรา ดิฉัน ระลึกถึงข้อพระคัมภีร์ ใน หนึ่งเปโตรบทที่ห้า ข้อเจ็ด ถึงเก้า กล่าวดังนี้ครับพี่น้อง จงละ ความกังวล กะวายของท่าน ไว้กับพระองค์ เพราะว่า พระองค์ ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย จงสงบใจ จงระวัง ระไวให้ดี ด้วยว่า ศัตรู ของท่าน คือ มาร วนเวียนอยู่ รอบๆ ดุจสิงห์ คำราม เที่ยวไป เสาะหาคน ที่มันจะกัดกินได้ จงต่อสู้ กับศัตรูนั้น ด้วยใจมั่นคง ในความเชื่อ เพราะว่า พวกพี่น้องทั้งหลาย ของท่านทั่วโลก ก็ประสบ ความทุกข์ลำบาก อย่างเดียวกัน ขอบคุณพระเจ้า ที่เราได้เรียนรู้ สงบจิตใจ ระวัง ระไว ต่อเหตุการณ์รอบๆตัวเรา ต่อสู้ กับเชื้อโรค โควิด สิบเก้า ที่จ้องกัด กินมนุษย์ โลกไปแล้ว เป็นจำนวนมาก และ ยังคง จ้อง จะกัดกิน ต่อไปอีก แต่ใจที่แน่วแน่ ในพระเจ้า พระองค์ ทรงรักษาไว้ ตามพระสัญญา ของพระองค์ เมือง ซานแอนโทนิโอ รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา เดือนธันวาคมนี้ อากาศหนาวมากค่ะ ดิฉัน เดินออกไป สวนหลังบ้าน ต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็น ไม้ผล ไม้ดอก รวมทั้ง ผักสวนครัว น่าสงสารค่ะ หลายต้นสุก ตั้งแต่ใบ ลำต้น เนื่องจาก อากาศเย็นจัด ดิฉัน หันซ้ายหันขวา ต้นมะละกอ ออกลูกดกมาก และยังคงทนต่อต้านความหนาวเย็นได้ แต่ด้วยความห่วงใยผลมะละกอ จึงรีบจัดการเด็ดออกจากต้น ได้มากพอที่จะอวดพี่น้อง และนำสรรพคุณบำบัดของมะละกอมาแบ่งปันให้พี่น้องได้นำไปบำบัดรักษาเป็นหมอให้ตัวเองค่ะ มะละกอ พาพายา หรือจะเรียกอีกชื่อ ที่มักคุ้นหูจากพี่น้องทางภาคอีสาน บักฮุ้ง และจะขาดไม่ได้คำนี้ ตำบักฮุ้ง คือส้มตำพาพายา Pok Pok จานโปรดของหลายๆคนนั่นเอง ส่วนพี่น้องชาวลาว เรียกมะละกอหมักฮุ้ง ตำหมักฮุ้ง ของพี่น้องชาวลาว แซ่บหลายค่ะ มะละกอ เป็นไม้ผล คู่ครัวไทยมานาน นับตั้งแต่โบราณเดิมเรียกมะละกา สืบเนื่องมาจากในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ ชาวสยามได้พันธุ์มาจากชาวโปรตุเกส นำเข้ามาจากเมืองมะละกา ประเทศมาเลเซีย ด้วยสำเนียงการเรียก จึงเพี้ยนเป็นมะละกอ มาจนทุกวันนี้ มะละกอ เป็นต้นไม้ผล ที่ปลูกง่ายมากค่ะ ด้วยเมล็ดแก่ที่ออกจากผลมะละกอ นำลงดินก็ขึ้นแล้วค่ะ บางครั้งโยนโยนลงดิน โดยไม่ตั้งใจ เขาก็ขึ้น เป็นต้นมะละกอ ออกใบ ออกดอก ออกผล พร้อมนำสรรพคุณบำบัด รักษามาให้เรามากมาย อย่างมหัศจรรย์ ส่วนสำคัญของมะละกอ จัดเป็นผลไม้กวาดล้างสารพิษ ล้างลำไส้ได้อย่างดี รวมทั้งอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามินซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส สารเบต้าแคโรทีน และสารอะซิโทจีนิน ต่อต้านโรคมะเร็งได้ดี ว้าว ว้าว เยี่ยม เรามาดูแต่ละส่วนของต้นไม้ผลมะละกอพร้อมกันค่ะ ใบมะละกอ เป็นใบเดี่ยวใหญ่ มี ห้าถึงเก้า แฉก ขอบใบเว้าลึก ใบมะละกอนับว่าสวยงาม ต้มดื่มบำรุงหัวใจ รักษาอาการไข้เลือดออก ลดอาการอักเสบ ปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้สมดุล มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และมีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือด สามารถป้องกันเซลล์ที่ทำหน้าที่ผลิตอินซูลินในตับอ่อน จากความเสียหายได้ แก้ท้องอืด เนื่องจากในใบมะละกอ มีสารเรียกว่าพาเพน และมีเส้นใยที่ช่วยให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้น มีผลทำให้ระบบขับถ่ายดีตามด้วย ใบมะละกอนำมาต้มกับน้ำ ดื่มเป็นประจำ เสริมสร้าง ภูมิคุ้มกันให้ร่างกายและบำรุงสุขภาพได้ดีค่ะพี่น้อง ใบมะละกอยังมีสารสำคัญอีกตัว ชื่ออะซิโทจีนิน ซึ่งมีฤทธิ์ต้านและยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ พี่น้องหลายคนตาโต หันหน้าไปดูใบมะละกอแล้วสินะ มาดูต่อค่ะ ดอกมะละกอเป็นช่อ สีขาวนวล มีกลิ่นหอม ออกที่ซอกใบ มีทั้งดอก สมบูรณ์เพศและ ดอกแยกเพศ ดอกเพศผู้และ ดอกเพศเมีย ดอกมะละกอ นำไปตากแห้ง ชงเป็นน้ำดื่ม ขับประจำเดือน แก้ไข้ แก้โรคดีซ่าน ถ้านำไปต้มกับน้ำ หลังจากนั้น ผสมน้ำผึ้ง ดื่มแก้โรค เกี่ยวกับ ระบบทางเดินหายใจ ส่วนผล มะละกอ หลายท่าน คงคิดในใจ ไม่ต้องบอก เพราะ นำ ผลมะละกอดิบ มาทำอาหาร ทานประจำอยู่แล้ว ส้มตำไทย ส้มตำปู ส้มตำปลาร้า โอ้โห อร่อยอร่อยทั้งนั้น แกงส้ม แกงคั่ว แกงเหลืองปักใต้ ผัดมะละกอใส่ไข่ แถมด้วย มะละกอแช่อิ่ม และ ยังมีอีกมากมาย หลายเมนู ของแต่ละท้องถิ่น ส่วนผล มะละกอสุก เป็นผลไม้ เนื้อสีส้ม สวยสดใส ทานแล้วชื่นใจ ด้านสรรพคุณ ผลมะละกอสุก มีมากมาย ในการขับลม แก้ ปัสสาวะขัด ขับพยาธิ รักษาโรค ระบบ ทางเดินอาหาร และ บรรเทา อาการปวดท้อง จากโรคกระเพาะอาหาร มะละกอสุก ยังมีสรรพคุณ ด้าน ความสวย ความงาม โดดเด่น รับรองค่ะ ไม่เป็นรองใคร คือบำรุงผิวพรรณ ลดฝ้า จุดหมองคล้ำบนใบหน้า ลด ริ้วรอย ก่อนวัยอันควร ชะลอ ความชรา สำหรับ ผู้ที่มีปัญหาเรื่องตา ผลมะละกอ มีวิตามินเอ ที่ช่วยบำรุงสายตา มะละกอ มีวิตามินซี รักษาโรค เลือดออกตามไรฟัน มีธาตุเหล็ก บำรุงเลือด มีแคลเซียมบำรุงกระดูก ทั้งยังมี วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง และฟอสฟอรัสสูง สำคัญยังอุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีนที่ช่วยต้านมะเร็ง มีเส้นใยอาหาร ช่วยระบบการขับถ่าย และมีสารเพคตินที่เคลือบกระเพาะอาหารได้อีกด้วย เป็นอย่างไรบ้างคะ พี่น้อง ต้นมะละกอหนึ่งต้น เป็นคลังยาประจำบ้าน ช่วยให้เราดูแลและบำบัด ฟื้นฟูร่างกาย ยิ้มต่อสู้โรคต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราได้ เพียงแค่เราแต่ละคน หันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น มองดู และฟังเสียงร่างกายตัวเอง เจ็บ ปวด หรือกำลังมีอะไรบางอย่างผิดปกติ เกิดขึ้นกับร่างกายเรามากกว่ามองหาโรงพยาบาล เพราะอาหารบนโต๊ะราคาแพง หลักหมื่นจนถึงหลักแสน หรืออาหารข้างถนนราคา ยี่สิบ บาท ล้วนต้องลงสู่กระเพาะอาหารทั้งสิ้น ถ้าระบบย่อยอาหาร digestion หมายถึงขบวนการสลายอนุภาคอาหารโปรตีน ด้วยเอนไซม์เพปซิน ย่อยโปรตีนจากพืชและสัตว์ ให้มีขนาดเล็กสุด เพื่อการดูดซึม เข้าไปในเซลล์ของร่างกาย เกิดขัดข้อง ย่อยไม่ดีพอ ก็จะส่งผลให้ร่างกายเกิดโรคต่างๆตามมา แต่ในมะละกอ สารเอนไซม์พาเพน ในเนื้อมะละกอ มีลักษณะคล้าย กับ น้ำย่อย เพปซิน ในกระเพาะอาหารดังนั้น มะละกอ จึงช่วยให้โปรตีนแตกตัว ได้เร็วขึ้น และเป็นตัวเสริม ช่วยให้ ระบบการดูดซึมของร่างกายทำงานได้สะดวกขึ้น อีกทั้งยังช่วย ทำความสะอาดลำไส้และ ยังช่วยย่อยอาหาร ส่งผลให้ ระบบขับถ่าย ดีขึ้นด้วย แน่นอนค่ะ ระบบย่อยอาหารดี ระบบขับถ่ายดี จิตใจดี ส่งผลให้ ร่างกาย มีสุขภาพดีด้วยค่ะ วันนี้ ดิฉัน มีวิธี การทำน้ำผลไม้ มะละกอสุก มาให้พี่น้อง ได้ลงมือ ทำกันค่ะ มาเลยพี่น้องมาทำน้ำมะละกอ สุกดื่มกัน เริ่มต้นด้วย หนึ่ง มะละกอสุก สีส้มสดใส ปอกเปลือก หั่น เป็นชิ้นเล็กๆพอประมาณหนึ่งถ้วย สอง น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ สาม น้ำผึ้งสองช้อนโต๊ะ สี่ น้ำต้มสุก หนึ่งถ้วย ห้า ใส่ทั้งหมดลง ในโถเครื่องปั่น ทำน้ำผลไม้ ปั่นจน เนื้อมะละกอละเอียด เนียน เข้ากันอย่างดี น้ำผลไม้ มะละกอสุกปั่น สีส้ม สวยสดใส เทใส่แก้ว พร้อมเสิร์ฟดื่มหรือ ใส่ขวดแก้ว นำเข้าตู้เย็น ไว้ดื่มต่อได้ค่ะเดือนธันวาคม อากาศหนาวเย็นอย่างนี้ ดื่ม น้ำปั่น มะละกอสุก ช่วยระบบขับถ่ายคล่องสะดวกดี แถมด้วย ผิวพรรณเปล่งปลั่ง และถ้าต้องการช่วยฟื้นฟูใบหน้านำน้ำมะละกอสุกปั่น แบ่งมาหนึ่งช้อนโต๊ะ ทาถูนวดหน้า ทิ้งไว้ สิบห้า นาที ล้างออกด้วยน้ำเย็น จะรู้สึกใบหน้านุ่ม สดชื่น ขึ้นทันทีค่ะ ฝากพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจทำสคริปต์ใหม่ด้วยนะคะ พี่น้องสามารถติดตามอ่านบทความเพื่อสุขภาพและหนุนใจในวิถีชีวิตความเป็นอยู่ พร้อมรับชมวิดีโอย้อนหลังได้อีกทางใน Facebook กินเพื่ออยู่ ดิฉันได้วาง Copy Link ไว้ให้แล้วด้านล่างค่ะ ขอพระเจ้าอวยพร พี่น้องทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัย มีสันติสุขนะคะ สวัสดีค่ะ